เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับ จากคลิปก่อนที่ผมสอนการสมัครแอป Binance นะครับ วันนี้ก็ผมจะมาสอนการฝาก แบบ พี ทู พี ฝากตังเข้าไปเทรดในแอป Binance นะครับอ่ะขั้นตอนแรกเราก็กดเข้ามาในแอปเสร็จปุ๊บมันก็จะขึ้นว่า พี ทู พี กับ บัตรเดบิตนะครับ ก็ขั้นตอนนี้ให้ทุกคนกดเข้าไปใน พี ทู พี เลยนะครับ เมื่อกดเข้าไปแล้วมันก็จะขึ้นมาหน้านี้ ขั้นตอนที่สองครับให้ทุกคนกดตรงซื้อนะครับมันจะขึ้นว่า ยู เอส ดี ที เราจะซื้อเหรียญเป็นแบบ เหรียญ ยู เอส ดี ที นะครับ เราก็ไปเลือกหาเรทที่เราต้องการจะเราจะฝากเงินกี่ร้อยกี่พัน ก็แล้วแต่เรานะครับ ขั้นตอนที่สามครับให้ทุกคนกดซื้อได้เลยนะครับ เมื่อเรากดซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็มาขั้นตอนที่สี่กันเลยนะครับ เมื่อเรากดเข้ามาขั้นตอนที่สี่แล้วนะครับผมจะฝากไปก่อนหนึ่งร้อยบาทเราจะฝากโดย Fiat นะครับ เมื่อเรากด ซื้อ ยู เอส ดี ที เป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็มาขั้นตอนที่ห้านะครับผมไปที่สเต็ปเลยนะครับเราจะเข้าไปในแชทของผู้ขายเหรียญ ยู เอส ดี ที นะครับ เมื่อเราเข้ามาในแชทเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็กด ตรงนี้ครับตรงนี้ผมมาร์กไว้นะ เมื่อเรากดเข้าไปแล้วนะครับเราก็ไปดูตรงเลขบัญชีแล้วก็ชื่อของผู้รับนะครับที่เราจะโอนเงินให้เขาแล้วก็กดคัดลอกเลขบัญชีแล้วก็จำจำว่าเป็นแบงก์ของ อะไรนะครับแล้วเราก็ไปกดโอนได้เลยนะครับผม ขั้นตอนที่เจ็ดพอเราโอนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ส่งสลิปในแชทนะครับเราก็กดโอนได้เลยครับ พอเรากดโอนเสร็จแล้วก็มาขั้นตอนที่แปด เราก็รอครับรอให้ผู้ ขายเหรียญ อนุมัติ พออนุมัติเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปขั้นตอนต่อไปเลยครับนี่คือขั้นตอนที่แปดอ่ะขั้นตอนต่อไปนะครับท่านผู้ชม อ่ะต่อกันเลยนะครับทุกคนเมื่อเรา ทำเสร็จเรียบร้อยเราก็มาที่กระเป๋าเงินนะครับเมื่อเรากดเข้ามาตรงกระเป๋าเงินเสร็จแล้วนะครับทุกคนให้ทุกคนสังเกตคำว่า พี ทู พี ด้านบนนะครับ ตรงที่ผม ลูกศรสีเหลืองๆไว้นะครับ อ่าพอเรากดคำว่า พี ทู พี เสร็จเรียบร้อยนะครับผมเมื่อเรากด พี ทู พี มันก็จะขึ้นคำว่าโอนนะครับทุกคน เราก็กดคำว่าโอนเลยนะครับ เมื่อเรากดคำว่าโอนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอาครับเมื่อเรากดโอนเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็ไปขั้นตอนต่อไป นี่จะเป็นขั้นตอนการแปลงเงินนะครับแปลงจาก พี ทู พี มาเป็น Spot เพื่อที่จะทำการเทรดอ่ะเรากดอันที่สองข้างล่างที่วงกลมนะครับ ขั้นตอนที่สามเห็นไหมครับว่าข้างบนมันเป็น บี ที ซี ให้เราเปลี่ยนคำว่า ยู เอส ดี ที นะครับเราก็กดเปลี่ยนได้เลยนะครับ ไม่งงกันนะครับทุกคน เมื่อเรากดเปลี่ยนเป็นอ่าให้ขึ้นเป็น ยู เอส ดี ที เห็นไหมครับขั้นตอนที่สี่ เราอยู่ในขั้นตอนการแปลงเงินนะครับ เราเปลี่ยนเป็นเหรียญ ยู เอส ดี ที ขั้นตอนที่ห้าครับอ่ากดคำว่าสูงสุดนะครับทุกคน เมื่อเรากดสูงสุดเป็นที่เรียบร้อยนี่คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับเราก็ยืนยันการโอนเหรียญเป็นแบบ spot นะครับ เป็นที่เรียบร้อยครับ เราก็จะได้เหรียญ ยู เอส ดี ที มาหกเหรียญ เราได้เหรียญมาทีนี้เราก็จะไปเทรดอะไรก็ได้นะครับ อยากเทรดแบบ spot อยากเทรดแบบ future เราก็ไปเทรดได้ ถ้าแบบ future เราก็ต้องไปแปลงเงินเป็นอีกเป็นแบบ future อีกแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราค่อยสอนกันทีละ step ครับ ถ้าสอนอย่างนี้จะทำให้ ให้ทุกคนงงได้นะครับ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็ กดคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยว คลิปต่อไปผมจะสอนวิธีการ ถอนอ่าวิธีการถอนเงินจาก แอป Binance นะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้หรือเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องตี๋ Easy ที วี ด้วยนะครับ ให้กำลังใจช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า